กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี FC ทุกท่าน สำบายดีสุขุสุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ใหญ่เงิงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
แม่ใหญ่ยังก่อน
โอ้ย ลืม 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 ทางช่องแม่ใหญ่เงิงว่าซั่น ช่องอันน้องอาเต้ยายเขียวพี่น้อง ยายเขียวเสวยพี่น้อง ลืมสิเข้ามาชมคลิปช่องแม่ใหญ่เงิงว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง เจ้าอัน และมาติดตามช่องอันอาเต้แม่ใหญ่เขียวนี่เด้อ
สบายดีพี่น้องกับ FC ทุกๆท่านเด้อ ส่งอันอาเต้แม่ใหญ่เขียวเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง บ่ว่าอยู่ไทยอยู่หรือว่าอยู่ลาว หรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ย คอยเชียร์คอยส้มช่องแม่ใหญ่
สบายดีกล้อง
อาเต้เนี่ยพี่น้อง
สบายดีกล้องซะก่อนลูกหล่ะ สบายดี
อาเต้แม่ใหญ่เขียว
ลูกหล่ะ
กล้องหลานเนี่ยนะ
ลูกหล่ะ กล้องหลาน
ช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียว
ไอ้ลูกหล่ะเฮ็ด
โอ้ย
ไปใช้แล้วนะ
พี่น้องเอ้ย อาเต้เป็นไปแล้ว ยังหลิ้นโทรศัพท์
ฝากให้แม่ใหญ่เงิงเนาะ ช่องแม่ใหญ่เงิง ติดตามช่องอาเต้เด้อพี่น้องเด้อ และแม่ใหญ่เขียวแน่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกำลังเชียร์ให้แม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังก็ตั้งช่องใหม่
ช่องใหม่ๆแล้วพี่น้อง
ช่องใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากะตั้งขึ้น
ตั้งว่าหากะจีกออกมาตะกองโคตรเกียบเกียบเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ว่าซั่น
เว้าก็ยังบ่ได้สอบเป็นปานใดพี่น้อง
เว้าก็บ่ทันเป็น
ขอโทษขออภัย
ห้องบ่
ถ่ายก็ยังบ่เป็นพี่น้อง กำลังเฮียน
ก็สิมีแต่สาวซุยหั่นแหละเป็นผู้ถ่ายมันใหญ่กันนะ
จนเป็นพุ่นแหละบ่
มาลูกมา
จนเป็นพุ่นแหละบ่
มาสบายดีกล้องบักละ
สบายดีไหมลูก
มาลูกมา ไปป้าแม่ใหญ่เงิงผู้ FC หลายๆอยู่แล้วเนาะ เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้แม่ใหญ่เขียวเนาะ ติดตามอยู่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ขอเชิญทุกๆคนเนาะ FC แม่ใหญ่เงิงเนาะ ติดตามเบิ่งช่องอันอาเต้แม่ใหญ่เขียวนี่เด้อ
ช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
ช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวแล้วเพิ่นตั้งขึ้นใหม่ๆ ติดตามเบิ่งทุกๆคน อาเต้แม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่เขียวกับน้องอันยายเงิงแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นตั้งช่องขึ้นมา
สนใจ
ขอฝากให้ติดตาม
มาพี่ มาพี่
ให้ผ่านไวๆเด้อพี่น้อง
ผ่านไวๆเนาะ
อาเต้ อาเต้มา มาสบายดีไหมลูก
มาสบายดีนางมวยมาลูกมา มากราบ FC ลูกหลานมากราบ FC มา แสดงความกล้าหาญ
นั่นนั่นนั่น
เอ้ย นางมวยสิขึ้นมากราบนั่นได้นี่
นางมวยขึ้นมาลูกมา
มานั่งเฮียงกับอาเต้นี่มาลูกหลาน
มาไว้ลูก
ไอ้มานางมวย
กระเจเฮือนแม่บ่ได้มาได้อยู่นะสายไปหลอกนะสาย
น่ะ อีไปใส่ ใส่อีน่ะ
ว่าได้
พี่น้อง
เฮ้ย เบิ่ง
พี่น้อง
ส่งห้องหาผู้นั้นผู้นี้นะ
เออ อ่ะ เฮียงกันลูกหลาน
กันอ่ะ สบายดี
มาซอยเสีย
เออ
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 สบายดีป้าลุงอีนาง
เออ
โอ้ย เป็นตาแพงแท
ต้บมือสบายดีป่ะลุ
อ่ะต้อง FC ทุกท่านเอาว่าลูกมา
ง มีแต่เด็กอ่ะหิบ้าวหิบ้าว
ว่า
อืม
FC ทุกท่านมาส้มอันส่งอันอาเต้เด้อนี่
เอฟซีทุกท่านมาส้มสองอาเต้เด้อสิลูกเอาไปเห็ดจังตาเสือกตาลาน
ส่งอาเต้ใหม่ๆได้
อืมโอ้
ตาเด็กน้อย เอาเด็ดเลยเด็กการ์ตูน
มาลูกหลานมา
อยากเบิ่งการ์ตูนนะเอาให้เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
มาเปิดติ้งหน่อยติ้งหน่อยผสมมันอย่าเคี้ยวสิบินก่อนได้ผ่าน
ซ่องนะ
เออ
แล้ว
อย่าไปเปิดได้
เปิดลูก
เปิดบ่ได้ลูกหลา
อีนางเมื่อกระเจ้มาให้แม่อันแม่ใหญ่ในล่ะไป
ก่อนจะหน่อยสักก่อน จะหน่อยสักก่อนลูก
อืม
ให้มันถึง
ห้องบอกเอายังมา กินจุ่มกินแซวกันเนี่ยเนาะเปิดกล้องใหม่กันโลด โลดจะว่าโจโลเจเล่อยู่
นี่อยู่ลูก โอ้ยจะนอนจังกินอีกเนี่ยเขาไปเอาลูกศิษย์มาหนึ่งอ่ะ
อืม
เป็นใหญ่เคี้ยวกี่ข้านเอง
แล้วจะว่าโจโลเจเล่อยู่เลย เพื่อจะได้90 นาทีแล้วอยู่ชื่อๆ
เออมาน้องดาวน้องบ้ามาผักอัน FC มา
เฮ้ย ใช่ลูก โอ้ยอีเอ้ยมาเฮี้ยงน้องในลูกละมาเฮี้ยงน้อง
อีมาพี่
อี
เนี่ยโอ้ย
อีมาพี่อี
มาเฮี้ยงลูกละเอาไว้
อีเอาว่าเอาดื้อลูกหิมา
ใช่
ช่วยผักซ่องแม่สาวแม่ซุยที่โต
อัน
พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องยายเขียวแม่นช่องน้องอาเต้ยายเขียวเนี่ยเด้อเนาะพี่น้อง
ไปแล้ว
เข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่พี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายเคี้ยวแน่อาเต้แม่ยายเคี้ยวแน่
อืม
มันอยากเที่ยวก็มาใส่หมูเห็ดผมเลยมันหนาวเนาะ
อืมเออเบิ่งเนี่ยน่ะแหละเออ
มันหนาวพี่น้องเลย
มันอย่าอิ่วอิ่วเลยได้ฮะ
อันนี้นะ
กินมากระบกขัวมากระบกกันที่
อากาศ อากาศเย็นดี
โอ้ เอากินหมากกระบกเขาละมาไอ
มืดมัว
ยาดีไอ
ว่ะจ้ะ
ฟ้าฝนก็เป็นพ้อยลงมาอยู่เรื่อยๆพี่
อืม
ป้าย่ากระสอบที่สองบ่น่ะ
น้องเอ้ย มาห้ามเขาแล้วเบิ่งพักกัน
ใช้สอบที่สองน่ะนะ
เกี่ยวเข่ากันจนบ่ได้อันนั้น คือก็มีพี่น้องเอ้ย
นะใช้จัด ตอนได้สอบที่สองบ่ทันได้หกบ่
ฝาโต๊ะฝนลงฟ้าลงฝนตกอากาศก็สิเย็นๆ
เอ อ
เย็นหนาวๆ
เย็นหนาวๆ
<coughs> ย่านมันมาหอดนี่แหละย่านคนมาหอดแต่สินี่เขาบ่แล้วจะว่าไอซอยกัน
รักษาสุขภาพได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็ได้เป็นหวัดเป็นไอแม่ยายเคี้ยวก็ยังเป็นไอว่าซั่น
รักษาสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคนเด้อ FC ทุกๆคนทุกๆประเทศที่มาส้ม
อากาศเป็นแบบนี้นะ
ที่มาส้มนายเงิงเนาะให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนได้
แม่น
โรคภัยไข้เจ็บให้ ไกลพุ่นล่ะให้ไกลหนีพุ่นล่ะ
สนะพาแพ้ไป
ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนให้รุ่งให้เรื่องให้ห่างให้มีไปเรื่อยๆเนาะ
วิทย์ว่างให้อยู่ดีมีแห้ง
สุขภาพเข้มแข็ง เจริญก้าวหน้า
ยืนบ่ร่ำรวยบ่
ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคน
เอาว่านะแม่มันปกระหนังอื่นน้ำลายอยู่บ้านนี่
สิมา
มานั่งหัวจุ่มหัวแจมกันอยู่
ผู้สีมา FC นายเงิงเนาะ
มันหนาวพี่น้องเอ้ยพักกันมาจุ่มกันอยู่
ก็มาให้ แรงใจอันช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวนี่เด้อ
อยากให้แม่ใหญ่เงิงเอาไผ่ลงมาดังผู้เดียวนี่นะ
โอ้หนาว มี
หนาวฮักอาเต้น่ะเพิ่นบ่หนาวเสือมันให้ยุ่งก็แก้ออกพี่
ก็เอาโทรศัพท์
ก็ว่าแล้วจะ
น้องเอ้ย
ฝนตกลิ้น
เห็ด
คนอ้วนเนาะ
ยามนี่
ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อวันที่ 13 น่ะ ซอดปานนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวกะเน่าเพราะข้าว
ข้าวกะเน่า
ข้าวกะเน่าอยู่ไฮ่นา กู้กะบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ย
สิออกงอกบ่แล้วบ่
สิออกงอก สิไปจังแล้วเน่า
สารพัดสารภาพลงไปตัดกะ
มื้อวันที่ 12
ใส่นางดาวเด้
แต่ตอนแรกมื้อวันที่ 13
ญาติออกมา
น้องเอ้ย นี่เอาข้าวปลูก แล้วสิเอาไปตาก ย่านมันเกิดงอกก่อน นี่ออกเพิ่นว่า
เพราะว่าเฮาต้องเลือกเด้พี่น้อง เลือกอันเอาอันข้าวที่มันผสมออก แล้วก็เลือกหญ้าออกพร้อม
แล้วก็ยี่เอาบาด
ปูม้าเหล็กแล่นเล่นสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ตกเด้อ โอ้ย ฝนมาแฮงอะได้หญ้า ดาว ดาว จอบเข้าซอยหญ้าไหมลูก ในตีนนั่น มันพัดเม็ดข้าวออกอันนั้น เออ
ใจโตสิไปใช้ ไปซอยกันแม่ลูก ซอยกันแม่
เฮ็ดซอยกันลูก เฮ็ดซอยกัน
ใจไปใส่แม่
มันไปตัดไม้ ไปตัดไม้ตอก
เออ หันมาเบิ่งสามถ่านพี่น้องเอ้ย สามหน่อสามแหนง
เข้ามาแล้วก็หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
สองสามอย่างเนาะ
ใส่
ไม่หาเสียจอกนั่งเฮียงกันแซวอยู่
หนาว บ่เห็น บ่เห็นแดดสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย วานนี้เห็นน้อยเดียว แต่มื้อวันตอนแรกมื้อวันที่ 13 จนเท่ามื้อนี้ก็วันที่ 17 แล้ว จักเฮิงปานใดพายุเพิ่นชีวิตนี่ โอ้ย อีดูข้าวก็พอแฮงแหละ สงสารข้าวก็พอแฮง
ก็แม่นแล้วผู้เนากันเฮาอีก ผู้เกี่ยวเป็นพ่อนั่นติ
ถ้าฝนตกแฮงแล้วพากันหุบหามเข้ามาตารางตัวนี้เด้อ จักหน่อยแล้ว
กอบแฮงก็มี ฝนตกแฮงก็ตกลงก็มีได้ข้าวนะ
ตัวนั้นพันยังบ่มัดละ พากันหามมาพี้แน่ ดาวกับหวานลูก หามอันสอบข้าว เอาตอกไปมัดลูกแล้วหามมาเมี้ยนตารางตัวนี้
เฮ็ดซอยแม่ใหญ่
บ่ถืกบ่ บ่ถืกบ่ เออ พากันตักแล้วหายซอยกันลูก แล้วแล้วก็แล้ว
ดาวใส่ไว้กอกเลยดาว
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องน้องอาเต้ยายเขียวหน่อยเด้อพี่น้อง
สบายดี
กราบสำบายดีพี่น้อง
การใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
สำบายดี
แม่ยายเขียวก็ส่งใหม่ๆ แล้วเฮ็ดได้ดอก เว้าก็บ่ทันเป็นเนาะ
โอ้ย
ขออวยชัยให้ทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็ง
ยังเขินพี่น้องเอ้ย ยังเขินกล้อง